สวัสดีครับผม นี่คือมีดสปาร์ต้าลูกครึ่งสายพันธุ์ใหม่ สิงห์ประจันบาน มีดที่ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นอวัยวะชิ้นที่ สามสิบสาม ของคุณ เน้นความรวดเร็วเด็ดขาดและคล่องตัว สมชื่อประจันบาน จุดเด่นของลูกครึ่งสปาร์ต้าสิงห์ประจันบานเล่มนี้คือ ปลายมีดที่เรียวแหลมแบบดาบสองคมทำให้การแทงของคุณรวดเร็วเด็ดขาดไม่มีสะดุดไหลลื่นตั้งแต่หัวจดปลายอ่ะว่าแล้วก็ดึงออกด้านข้างเลยครับไม่ต้องเสียเวลาชักออก เยี่ยม อ่ะ อีกทีกับ หนึ่งจุดห้า ลิตรสองขวดนี่เป็นไงนะครับด้วยใบมีดที่มีคมทั้งบนและล่างทำให้การแทงของคุณเป็นไปอย่างมันเสด็จ ถ้าคุณใช้จะเป็นหนึ่งเดียวกับมีดคุณก็สามารถส่งอวัยวะชิ้นที่ สามสิบสาม ของคุณไปจัดการเป้าหมายอย่างนี้ได้เลยครับปึ๊กนี่อ่ะสบายใจละไปอมโอเล่ต่อตึ๊ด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 นี่ โอ้โหอย่าประมาทนะครับมีดซัดแบบนี้ โอ้โหแน่นแน่นเลยครับโอ้โหลอยลอยโอ้โห ลึก แน่น สั้นๆเลยเอาอยู่ครับไม่อยากจะคิดเลยครับถ้าไอ้ท่อนไม้เป็นคนแล้วก็โอ้โหคุกอย่างเดียวเลยครับคุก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  ส่วนพลังการฟันก็ไม่แพ้การแทงเพราะเราเพิ่มพลังการฟันด้วยการเพิ่มรูปทรงหัวขวานที่ปลายดาบทำให้การฟันหนักแน่นอ่ะวันแล้วก็ show off นะครับตึ๊บนี่โอ้โหหมุนโชว์หมุนโชว์โอ้โหลึกจนเกือบสุดใบมีดเลยครับการฟันที่ทรงพลังบวกกับความคมที่เฉียบขาดทำให้หั่นจะขวดน้ำออกมาเป็นสามส่วนสวยๆเลยครับเนี่ยครับโอ้โห ด้วยมิติของมีดที่หนาสองมิลทำให้สามารถฟันซ้ำได้อย่างรวดเร็วฉับไวและทำให้ร่างกายไม่เหนื่อยมากฟื้นฟูพลังได้เร็วและสามารถฟันซ้ำได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยท้องมีดที่โค้งเว้าทำให้สามารถกอดรัดชิ้นงานได้อย่างดีดูสิครับ ลังกระดาษนี่ปาดปื๊ดขาดหัวจดท้ายสวยๆเลยจืดจืดโอ้สุดยอดและท้องมีดที่โค้งเว้ายังใช้ในการเล็งโฟกัสจุดตัดได้อย่างดีอีกด้วยครับ สุดท้ายครับมีดที่ยาวและบางสันต้องเป็นสปริงครับไม่งั้นฟันไปก็หักลูกเดียวครับ test ปึ๋งปึ๋งปึ๋งดึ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 งดังเพี้ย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 สุดยอดจริงๆเลยครับสุดยอดซุปเปอร์สุโก้ยอู้เยี่ยม สุดท้ายครับถ้าไม่แน่จริงอย่ามาแหยมกับสิงห์ประจันบาน PPknife การันตีด้วยแผลเป็นของผมเยี่ยมกระสุนหมดไม่เป็นไรมีดอยู่คนอยู่สวย